สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Kulilang R77F ปัตตาเลี่ยนไร้สายรุ่นพรีเมียมอีกหนึ่งรุ่นที่ทางร้านจำหน่ายอยู่ สเปคตัวเครื่องเป็นอย่างไร และได้อุปกรณ์เสริมอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ มอเตอร์ที่ให้มาจะเป็นมอเตอร์แบบ Rotary ที่ปรับความแรงได้ 2 ระดับ คือ 6,000 กับ 7,200 รอบต่อนาที ข้อดีก็คือเวลาเราตัดผมที่ไม่หนามากเนี่ย เราใช้รอบมอเตอร์ที่ 6,000 รอบต่อนาที ก็ค่อนข้างที่จะเพียงพอแล้วสำหรับการใช้งาน และที่สำคัญเนี่ยมันช่วยให้เราประหยัดแบตเตอรี่มากขึ้นด้วย แต่ถ้าเราเจอผมเส้นหนาหรือว่าเส้นใหญ่เนี่ย เราก็ยังสามารถใช้งานมอเตอร์ที่ 7,200 รอบต่อนาทีได้ ซึ่งผมว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับทำให้เราสามารถใช้งานปัตตาเลี่ยนตัวเดียวเนี่ยได้อย่างครอบคลุมมากขึ้น ส่วนเรื่องของเสียงเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างเงียบมาก ซึ่งเป็นจุดเด่นของแบรนด์นี้เลยก็ว่าได้นะครับ ตัวฟันตัดที่ให้มาจะเป็นฟันเฟดนะครับ ที่มีเทคโนโลยีในการระบายความร้อน เคลือบด้วยไทเทเนียมทำให้ตัดได้คมและยังร้อนช้าอีกด้วยนะครับ บอดี้ทำจากพลาสติก ABS เกรดพรีเมียมนะครับ สีเทา มียางกันลื่นที่ด้านบนและด้านล่างของตัวปัตตาเลี่ยน แล้วก็มีห่วงสำหรับแขวนอยู่ที่ด้านท้ายของปัตตาเลี่ยนด้วยนะครับ แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออน 3,200 มิลลิแอมใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง 240 นาที หรือประมาณ 4 ชั่วโมง ในกรณีที่ใช้โหมดแบบธรรมดาที่ความเร็ว 6,000 รอบต่อนาที แต่ถ้าใช้งานในโหมดเทอร์โบหรือ 7,200 รอบต่อนาที ก็จะสามารถใช้งานต่อเนื่องสูงสุดถึง 210 นาที หรือประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งครับ โดยที่ตัวเครื่องจะมีหน้าจอ LCD แสดงสถานะการใช้งานและบอกปริมาณแบตเตอรี่ ซึ่งรุ่นนี้จะแสดงตัวเลขจำนวนนาทีที่เหลือในการใช้งานได้นั่นเองนะครับ ส่วนอุปกรณ์เสริมที่ให้มาในรุ่นนี้ ก็จะมีฟันรองที่ให้มาถึง 10 เบอร์ มีเบอร์ 0.5 เบอร์ 1 เบอร์ 1.5 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 เบอร์ 6 เบอร์ 7 และเบอร์ 8 ครับ น้ำมันหยอดฟันปัตตาเลี่ยนขวดเล็ก แปรงปัดทำความสะอาด สายชาร์จพร้อมอะแดปเตอร์ ไขควง ตัวตั้งฟันปัตตาเลี่ยน ซึ่งก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าปัตตาเลี่ยนรุ่นนี้เป็นรุ่นที่คุ้มค่ามากๆ ให้ของแถมมาครบ แถมฟังก์ชันการใช้งานยังสามารถใช้งานได้ครอบคลุมมากๆอีกด้วยนะครับ ส่วนราคาอยู่ที่ 2,450 บาท ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ทางร้านรับคมให้พร้อมใช้งาน ท่านใดสนใจหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม ทัก inbox มาหาทางร้านได้เลยนะครับ